เสียงไซเรนดังระงมทั่วยูเครนอีกครั้งค่ะ เมื่อรัสเซียเปิดฉากถล่มครั้งใหญ่ที่สุดในรอบปี ด้วยการระดมยิงขีปนาวุธกว่า เจ็ดสิบเอ็ด ลูก และส่งฝูงโดรนพิฆาตอีก สี่ร้อยห้าสิบ ลำ เข้าโจมตีกรุงเคียฟและเมืองสำคัญ ท่ามกลางอากาศหนาวติดลบ ยี่สิบ องศาค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ข้อตกลงหยุดยิงชั่วคราว ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์เป็นคนเจรจาไว้ ได้สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ รัสเซียจึงไม่รอช้า ฉวยโอกาสช่วงเช้ามืด ถล่มโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนจนพังยับเยิน ส่งผลให้ประชาชนกว่า หนึ่งพัน ครัวเรือน ต้องตกอยู่ในความมืดมิด และไร้ซึ่งระบบทำความร้อนท่ามกลางฤดูหนาวอันโหดร้ายค่ะ ทางด้านมาร์ค รูเทอร์ เลขาธิการนาโตซึ่งอยู่ระหว่างการเยือนกรุงเคียฟ ได้ออกมาประณามการกระทำนี้ พร้อมยืนยันว่าจะยังคงสนับสนุนอาวุธให้ยูเครนต่อไป ในขณะที่วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ผู้นำยูเครนได้เรียกร้องให้ชาติตะวันตกเพิ่มแรงกดดันขั้นสูงสุด เพราะเชื่อว่ารัสเซียกำลังใช้ความกลัวเพื่อบีบให้ยอมจำนนบนโต๊ะเจรจาที่กำลังจะมีขึ้นที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันพรุ่งนี้ค่ะ ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ว่าการเจรจาไตรภาคีรอบใหม่นี้จะเป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์หรือจะเป็นเพียงฉากบังหน้าก่อนที่สงครามจะยืดเยื้อเข้าสู่ปีที่สี่ และโดนัลด์ทรัมป์จะมีไม้ตายอะไรที่จะมาหยุดยั้งความบ้าคลั่งในครั้งนี้ได้หรือไม่ค่ะ